พูดเอาเอง ที่ประมาทกรรมวาจาใจก็ดี ฉะนั้นให้เรา ระงับ ใจก็ดี ส่วนวาจากับกายนั้น ก็ออกมาจากใจนั่นแหละ ก่อนจะพูดได้กับมึง ออกจากใจนั่นแหละ ใจคิด คนทรยศ ไม่กลัวบาปกลัวกรรม ว่าตัวนี้ดีเลิศ กว่ากรรมทั้งหลาย ฉะนั้น กรรมนี่แหละ เป็นใหญ่ กว่าดินฟ้าอากาศ ทั้งสิ้น ออกจาก ท้องมารดา มาก็ เราไม่ตายก็ยังบุญกุศลมาก ส่วนมากว่ายังมีแต่การตาย มาแต่ในท้องมารดา จะอะไร กรรมของเราทั้งนั้น เราไปทำที่ไหนอ่ะ ฮะ โกหกหลอกลวงมันก็โกหกไม่ได้ ฆ่าแล้วก็ฆ่าไม่ได้ เราไม่ได้กรรมได้เวรมาจากไหน ต่อมาอย่างตั้งแต่ ขาเราเป็นมนุษย์ นั่นแหละ กรรมของเรา บางคนก็แม่ตาย เรานอนท้องแม่วันไหนก็วันนั้นน่ะ นับให้ดี มารดา จะสิ้นชีพ อยู่แต่ว่าเราดีใจเลย มารดากับบุตรเนี่ย ผูกอาฆาตบาดหมางต่อ มารดาทุกวันทุกเวลา ทุกนาทีแล้ว เป็นอย่างนั้น อย่าไปว่า เราได้บุตรนะ ได้ทุกข์ ได้เวร ได้กรรม แม่ สิ้นชีพไปแล้ว เราก็ต้องตายไปด้วย ฉะนั้น กัดตับไว้ว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ไม่มีบารดาบารดา เลี้ยง เราก็ต้องตาย เราต้องพึ่งตนดีกว่า พอเจริญคมงอกงามดีแล้ว เราก็ดูคุณบิดามารดา ไม่คิดถึงบิดามารดาเลย กรรมของเรา โดยที่ไหนก็เดือดร้อน ดูท้องมารดาก็เดือดร้อน ออกมาก็เดือดร้อน เจริญเติบโตขึ้นมาก็เดือดร้อน ติดคุกติดตารางก็เดือดร้อน ใครขาคุกขาตารางก็มี ไม่มีใครให้ทำให้เรา เราทำเอาเองทั้งนั้น เนี่ยกัมมุนาวัตติโลโก ตัดโลกยอมเป็นไปตามกรรมวัน ลองคิดดูสิ ดูดีๆมาทำกรรมทำเวรแก่เรา ทำให้เราเดือดร้อน อาตมาก็กล่าวไว้ถึงขนาดนี้แหละ วันนี้ต่อไปจากวันนี้เป็นต้นไปเลย ให้พยายามระลึกถึง บาปบุญคุณโทษ ของที่เป็นประโยชน์หรือว่าไม่เป็นประโยชน์ เป็นกรรมทั้งนั้น เอวังก็มีด้วยประกาศสาดี
สาธุ